สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ ก็มาพบกับเรื่องสั้นเสียงจากชายแดน ตอนที่ 1 กันต่อนะครับ ฝนตกหนักตั้งแต่เช้าตรู่ ท้องฟ้าเหนือผืนแผ่นดินชายแดน ด้านอำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว ประเทศไทย ถูกทาทับด้วยม่านเมฆหนาทึบ สีเทาอมเขียวทอดยาวจนสุดเส้นขอบฟ้า ลมมรสุมตะวันออกเฉียงใต้พัดกรรโชกแรงจนยอดลำไผ่ซึ่งเรียงตัวเป็นแนวตามสันคูนาเบื้องหลังร้านกาแฟ เอนไหวลู่ต่ำดุจโค้งคำนับต่อพลังธรรมชาติที่กำลังอาละวาดเหนือภูมิประเทศแถบถิ่นสมรภูมิแห่งนี้ ด้านหน้าร้านขายสินค้าชายแดนคือทุ่งนากว้างไกลสุดสายตา แปลงนาข้าวสองฝั่งจากฝั่งไทยและฝั่งกัมพูชานั้นแทบแยกไม่ออก เมื่อฝนหลอมรวมผืนดินทั้งสองประเทศให้กลายเป็นความชุ่มชื้นผืนเดียวกัน ต้นข้าวอ่อนสีเขียวสดเต้นระริกตามแรงลม ใบเรียวเรียงตัวอย่างสวยงามราวกำลังประกอบพิธีบูชาฟ้าดิน เหล่าแมลงกรีดเสียงเพลงซาบซึ้งในความอ่อนโยนของธรรมชาติ ที่ยังประทานหยาดน้ำหล่อเลี้ยงชีวิตมาชั่วนิรันดร์ แม้ในยามที่มนุษย์บางกลุ่มบางฝ่ายกำลังเรียกร้องเสียงปืนอยู่ก็ตาม ใต้ชายคาร้านไม้เล็กๆ ซึ่งปลูกยกพื้นต่ำด้วยเสาปูนเก่า ผนังสังกะสีบางบานสั่นคลอน เสียงฝนกระหน่ำลงบนหลังคาดังโครมครามสม่ำเสมอ ราวกับกลองของพญาแถน เทพเจ้าแห่งฝนที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เสียงนั้นผสมผสานกับเสียงแตกพร่าของวิทยุเก่าๆ ที่วางอยู่มุมหนึ่งของร้าน มันพยายามจับคลื่นข่าวจากเมืองหลวง แต่คลื่นนั้นก็ขาดๆ หายๆ เหมือนเสียงของความจริงที่ไม่มีใครยืนยันได้ ในร้านที่อบอุ่นด้วยกลิ่นกาแฟต้มแบบโบราณ มีเพียงสองโต๊ะไม้หยาบๆ กับเก้าอี้ไม้ไม่เข้าชุดกัน ไม่ไกลจากนั้นมีโหลแก้วใส่ขนมพื้นบ้าน และป้ายเขียนด้วยลายมือว่า กาแฟสด น้ำตาลโตนดแท้ แขวนอยู่เหนือช่องสั่งของ ที่นี่คือชายแดน ไม่ใช่แค่เส้นที่ลากในแผนที่ แต่คือพื้นที่ที่ผู้คนเรียนรู้จะอยู่ร่วมกัน ใต้ฟ้าเดียวกัน ไม่ว่าฝนจะตก แดดจะออกเพียงใดก็ตาม อันซาลี ชายชราวัย 70 ชาวเมืองศรีโสภณ นั่งสงบนิ่งอยู่หลังเคาน์เตอร์ไม้เก่าในร้านกาแฟที่เขาปลูกสร้างด้วยมือพิการของตนเอง เส้นผมบางขาวดอกเลาบ่งบอกถึงกาลเวลา ในขณะใบหน้าที่มีร่องลึกแสดงถึงชีวิตที่กรำแดดกรำฝนและกรำน้ำตาแห่งความทุกข์ระทมมานานไม่น้อย มือข้างหนึ่งของเขาถือถ้วยกาแฟดินเผาอบอุ่น ส่วนมือกุดอีกข้างหนึ่งเท้าลงบนพนักเก้าอี้อย่างคุ้นชิน เขาเงยหน้ามองสายฝนที่ยังคงโปรยปรายไม่หยุด ฟังเสียงฝนกระทบสังกะสีดังเป็นจังหวะ เหมือนเสียงหัวใจเก่าแก่ที่ยังไม่ยอมเงียบ ริมฝีปากเหี่ยวย่นคลี่ยิ้มบางๆ แต่ในดวงตากลับมีเงาไหวของความหลังที่ไม่อาจหลบหนีได้ สำหรับคนชายแดนอย่างเขา ฝนไม่ใช่แค่เรื่องของฤดูกาลอันชุ่มฉ่ำเท่านั้น แต่มันคือคำเตือน คำเตือนให้เขานึกถึงวันเก่าๆ วันที่ต้องแบกน้องสาวไว้บนหลัง วิ่งหนีระเบิดเสียงสนั่นหวั่นไหว วันที่ต้องแอบซ่อนตัวในหลุมหลบภัยใต้ต้นตาลที่กลายเป็นหลุมศพของเพื่อนบ้าน เขาเคยเป็นช่างไม้หนุ่มในหมู่บ้านชายแดนแห่งหนึ่ง ฝั่งตะวันตกของเมืองศรีโสภณ ตอนที่สงครามกลางเมืองระเบิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อน ทุกอย่างพังทลายลงในชั่วพริบตา ชายแดนที่เคยมีแต่เสียงหัวเราะและเสียงควายร้องยามไถนา กลับกลายเป็นสนามเพลิงคุกรุ่นไฟสงคราม เขาเคยเห็นเด็กเล็กถือกะลามะพร้าวเดินตากฝนมาขอข้าวต้ม เขาเคยฝังศพแม่ด้วยมือเปล่า เพราะระเบิดลงหลังบ้าน อันซาลีสูญเสียทุกอย่างในปีเดียวกันนั้น บ้าน พ่อแม่ พี่น้อง และคนรักที่หายไปในเช้าวันหนึ่งพร้อมขบวนอพยพบ้านแตกสาแหรกขาด เขาหลงเหลือแต่ชีวิตเปล่าๆ เหลือแขนข้างเดียวที่ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นัก กับความทรงจำที่บาดลึกจนไม่มีคืนไหนไม่ฝันร้าย หลังสงครามสงบลง เขาไม่กลับไปยังหมู่บ้านเก่า แต่เลือกตั้งรกรากใหม่ใกล้พรมแดนแห่งนี้ เขาซื้อที่ดินแปลงเล็กๆ ริมทาง ค้าขาย แล้วใช้ชีวิตเงียบๆ เป็นคนชงกาแฟ เสิร์ฟข้าวต้ม และฟังเสียงฝนแทนบทเพลง ในสายตาของนักเดินทาง เขาอาจเป็นเพียงชายแก่เจ้าของร้านธรรมดาคนหนึ่ง แต่ในสายลมฝนที่พัดผ่าน อันซาลีคือคนที่เคยผ่าพายุของชีวิตมาแล้วอย่างโชกโชน และเมื่อมีใครพูดถึงสงคราม เขาจะหลับตานิ่งงัน และปล่อยให้เสียงฝนตอบแทนเขา เสียงฝนไม่เคยโกหกใคร เสียงฝนไม่เคยบิดเบือน มันซื่อสัตย์เหมือนความจริงของผู้ที่เคยเสียทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้ว ถัดจากร้านของอันซาลีไม่ไกลนัก เสียงรองเท้าย่ำโคลนแฉะๆ ด้านนอกดังขึ้นชัด ท่ามกลางเสียงฝนกรบ ม่านผ้าใบสีฟ้าหม่นที่ปิดหน้าร้านค่อยๆ ถูกเปิดออก ร่างของหญิงสาววัย 20 กลางๆ ก้าวเข้ามาด้วยท่วงท่าที่มั่นคง แม้พื้นจะลื่นจากโคลนและน้ำฝน หญิงสาวโสภณา ชื่อของเธอหมายถึงความฝันในภาษาบ้านเกิด แต่เส้นทางชีวิตจริงของเธอไม่เคยได้ฝันอะไรอย่างง่ายดายนัก เสื้อกันฝนพลาสติกที่เธอสวมอยู่เปียกชุ่ม แนบลูบไปกับลำตัวเล็กๆ ของหญิงสาว หยดน้ำเกาะเส้นผมที่หลุดจากหมวกปีกกว้าง แต่ใบหน้าเธอกลับยังมีรอยยิ้ม ยิ้มที่ไม่ใช่เพราะฝนกำลังหยุด แต่เป็นรอยยิ้มที่เหมือนจะขัดขืนสายฝน เหมือนจะขัดขืนความปวดร้าวที่โลกเคยยัดเยียดให้เธอ โสภณาเคยผ่านเสียงระเบิด ตั้งแต่ยังอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ บ้านเกิดของเธออยู่ห่างจากชายแดนไม่มากนัก แค่หลังเนินป่า ตอนที่เธออายุ 5 ขวบ หมู่บ้านเธอถูกยิงด้วยปืนใหญ่จากอีกฟากหนึ่งของเส้นพรมแดน เธอจำได้แม่นว่าร่างของพี่ชายวัย 13 ล้มลงกลางลานดินที่เปียกฝน ร่างนั้นเย็นลงก่อนจะถึงมือหมอสนามขององค์การช่วยเหลือ หลังเหตุการณ์วันนั้น แม่ของโสภณาไม่พูดอะไรอีกเลย เธอนิ่งเงียบเหมือนหยุดหายใจไปพร้อมกับลูกชายคนโต ส่วนโสภณาเด็กหญิงที่ร้องไห้จนหมดเสียงในคืนฝนตก เริ่มกลายเป็นคนเจ็บตัว เธอหวาดกลัวเสียงฟ้าร้อง เสียงเครื่องยนต์ และแม้แต่เสียงข่าวในวิทยุ ทุกอย่างกลายเป็นเงาในจิตใจเธอที่ไม่เคยหายไป เธอเติบโตมากับคำถามในใจว่า ทำไมเราถึงต้องตายเพราะเส้นที่ไม่มีใครมองเห็นในผืนดิน ทำไมคำพูดในข่าวถึงทำให้บ้านเราถูกยิง ทำไมพี่ชายถึงไม่มีโอกาสหายใจเหมือนเธอและคนอื่นที่เหลือรอดจากภัยสงคราม เมื่อเข้าสู่วัยรุ่น โสภณาพยายามเรียนรู้การเขียน การสื่อสาร และภาษา เธอเชื่อว่าคำพูดที่ถูกต้องอาจเป็นอาวุธใหม่ที่ทรงพลังยิ่งกว่าปืน เธอเริ่มเขียนบันทึกชีวิตชาวบ้านชายแดนลงบนมือถือเครื่องเก่า พิมพ์ด้วยสองมืออย่างคล่องแคล่วใต้แสงตะเกียง ถ้าฉันพูดได้มากพอ คนอื่นอาจเข้าใจเรา และถ้าคนอื่นเข้าใจเรา บางที